ก็สวัสดีด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมหาเทพแบงค์แบงค์นะครับ ก็มา นะครับผมวันนี้นะครับผมก็ได้มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับต้องขอขอบคุณน้อง ยามินเลยนะครับผม FC ในช่องมหาเทพแบงค์ใน TikTok นะครับทุกคนขอบคุณมากๆเลยให้ตัวมารีวิวนี่น่ารักมากเจ้าตัวแบ็กแมนนะครับเป็นตัว Exclusive นะครับระดับ 0.1 เลยนะครับผมตอนนี้มีผู้ครอบครองอยู่ที่ 866 เองนะทุกคนนะบอกเลยว่าหายากนะฮะแหล่ด้วยตอนนี้ นี่ก็ผ่านไปประมาณ10 กว่าวันแล้วมั้งเนี่ยอัปเดตเนี่ยนะครับเพิ่งมีแค่800 กว่าคนเองที่ได้ไป อ่ะโอเคครับก่อนที่เราจะไปดูความสามารถพิเศษของมันเนี่ยนะก่อนอื่นเลยนะขอความร่วมมือคนดูทุกคนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมหาเทพแบงค์ด้วยละกันนะครับผมถ้าพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ Let's go โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่หน้า map เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เจ้าตัวละครแบ็กแมนนะครับระดับ Exclusive นะครับผม damage เริ่มต้นอยู่ที่ 6,000 อัพ max 75,000 ครับทุกคน rate 45 ครับแล้วก็อัพ max เนี่ย 65 ครับผม rate คือวงกว้างนะครับทุกคนเผื่อทุกคนยังไม่รู้เนาะโอเค cooldown 0.5 ตั้งแต่เริ่มต้นจนตันเลยหรือ max เลยนะครับ DPS เริ่มต้นที่ 12,000 ครับ อัพตันอยู่ที่ 150,000 ครับคนดู แล้วก็มีลูกน้องด้วยเรียกว่า Help นั่นเองนะครับผมเริ่มต้นอยู่ที่ 100,000 เลยครับอัพเต็มอยู่ที่ 600,000 เลยนะครับผมส่วน DPS ของลูกน้องเราเนี่ยนะครับผมหรือลูกสมุนของเราเนี่ย ผมอยู่เริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 นะครับอัพ max อยู่ที่ 50,000 โอเคอ่ะทุกคนครับสำหรับตัวละครนะครับใช้ในการลงก็คือ 1,000 เหรียญนะครับทุกคน แล้วเราไปดูกันในเกมเลยครับไป โหดสุดๆมาแทนทุกตัวละครแน่ๆผมว่า
346 minutes later.
โอเคครับทุกคนตอนนี้นะครับผมก็ฟาร์มเงินเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอ่ะเรามาดูกันเลยละกันโอ้โหโมเดลตัวใหญ่มาก อ่ะโอเคครับทุกคนขออนุญาตลง2ตัวเพื่อเปรียบเทียบแล้วกันนะครับว่าตัวไหนมันมีการเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับผมโอ้โหทุกคนตัวใหญ่ประมาณ200 เมตรได้นะ ชอบเลยอ่ะวิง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 ด้วยสีขาวด้วยนะฮะ อ่ะเรามาดู damage เริ่มต้นกันเลยนะครับผมอยู่ที่ 6,000 นะครับ rate 45 ครับ health 0 DPS นะครับ0นะครับ cooldown 0.5 แสดงว่ายังไม่มีการเรียกออกมานะครับเลเวล1นะทุกคน เหมือนจะไม่ตรงปกนะฮะ จะไม่ตรงปกเลยอ่ะแต่ไม่เป็นไรครับผมขออนุญาตอัพเลยนะครับผมอัพจากเลเวล1ไปเลเวล2นะครับใช้ทั้งหมด 3,000 เหรียญด้วยกันนะครับอัพไปเลยครับ นี่ปืนคู่ด้วยนะทุกคนปืนคู่ด้วยโคตรเท่ครับเลเวล2นะครับผม damage เริ่มต้นอยู่ที่ 11,500 ครับ rate 50 ครับลูกน้องนะครับโผล่มาแล้วนะฮะนี่ลูกน้องของเขานะครับ 100,000 นะฮะ health DPS 10,000 ครับ cooldown 0.5 ครับ อุ้ยทุกคนครับมันเป็นตัวเหมือนเดิมเนี่ยในคนเป็นตัวปกติเลยนะแค่เลือดเยอะกว่าเดิมนะครับ แต่เหมือนรู้สึกว่ามันจะเป็นปืนพก ใช่ไหมปืนพกใส่จุกนะฮะโอเคมีการเปลี่ยนแปลงไหมครับในส่วนของตัวละครไม่มีครับเหมือนเดิมครับวิ่งวิ่งเหมือนเดิม อัพจากเลเวล2ไปเลเวล3ครับทุกคนใช้เงินทั้งหมด 8,000 เหรียญนะฮะอัพไปเลยครับ โอเคครับส่วนเลเวล3นะครับผมตัวละครก็เหมือนเดิมไม่ได้เปลี่ยนแปลงครับเป็นตัวทำ damage และสามารถเรียกลูกน้องได้แล้วกันเนาะโอเคครับ damage เลเวล3ครับอยู่ที่ 21,000 ครับ rate 55 ครับ health 250,000 ครับและ DPS 25,000 ครับทุกคน cooldown 0.5 ครับ โอ้โหไม่ธรรมดาเลย นะฮะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยครับเพิ่มแค่ตัวละครนะครับที่เพิ่มขึ้นแต่ก็โหดเป็นตัวที่ทำ damage ได้พอสมควรเลยเดี๋ยวว่างๆเอาไปลงเอเลสให้ดูแล้วกันนะครับ ทุกคนครับไปกันต่อฮะ จากเลเวล3เป็นเลเวล4ครับใช้เหรียญทั้งหมด 15,000 นะครับ โอเค เลเวล4นะครับ damage เยอะมากอยู่ที่ 45,000 ครับ rate 60ครับกว้างมาก กว้างมากนะฮะ health 600,000ครับ DPS 50,000 cooldown 0.5 โกงตัวนี้โกงครับเป็นตัวใหม่ที่โกงเลยมีลูกน้องออกมาด้วยนะครับผมชอบมากๆส่วนเอฟเฟกต์ในตัวก็ปกติครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ 0.1 นะเนี่ย 0.1 นะอย่าลืมนะอ่ะโอเคครับอัพจากเลเวล4ไปเลเวล5ครับใช้ทั้งหมด 26,000 เหรียญนะครับเดี๋ยวอัพไปเลยครับ โอเคครับทุกคนอัพเต็มนะฮะอยู่ที่เลเวล5นะครับ damage 75,000 ครับ rate 65 ครึ่ง map โอ้โหลง2ตัวเต็ม map คุ้มแล้วเก่งเลยคุ้มเลยนะฮะอ่ะและ health 600,000ครับ DPS 50,000 cooldown 0.5 เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนโกงแต่เอฟเฟกต์ปกติไม่ได้มีอะไรหวือหวาอะไรนะครับสวยปกติ นะครับผมถ้าอัพ max อ๋อมันจะมีกระพริบกระพริบอยู่อย่างเนี่ย กระพริบสีส้มๆอ่ะคนดูเห็นไหมฮะสีส้มๆเนี่ยอันนี้ไม่มีนะเวล1เนี่ย เวล2ก็ไม่มี หรือเป็นการยิงมันถึงมี ขอลองเช็คแป๊บนึงนะ ใช่ครับเป็นการยิงนะมันถึงจะมีนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้เลยนะครับเป็นตัวละครที่โหดนะครับส่วนลูกน้องมีเอฟเฟกต์สีม่วงด้วยมีปลาหมึกมาด้วยน่ารักมาก เหมือนทุกคนดูดิปะ น่ารักน่ารักเนี่ยปลาหมึกปลาหมึก นะเป็น sniper ปะเป็น snipe นะรอบนี้โอ้โหใครไหวไปก่อนเลยนะครับผม unique toilet โอ้โหเจอตัวเดียวก็ตุยแล้วนะครับเคลียร์ได้หมดอะครับถ้าเจอลูกน้องเนี่ยขอดูก่อนแล้วกันสามารถลงได้กี่ตัวนะครับน่าจะปกตินะ ลงเท่าไหร่ได้เต็ม max เลยครับยืนกันอย่างเป็นบอยแบนด์แต่ตัวใหญ่ไปนิดนึงนะตัวใหญ่ไปนิดนึงแต่ก็โอเคอยู่ครับครึ่ง map นะครับถ้าลงเอเลสลงสัก4ตัวก็น่าจะไหวนะครับชิวๆเลยนะครับ โอเคครับทุกคนเป็นยังไงกันบ้างครับผมกับการรีวิวตัวละครเจ้า Backman Exclusive 0.1% ในกล่องปลาหมึกนั่นเองนะครับถ้าชอบฝากกดไลค์ถ้าใช่ฝากกดแชร์และที่สำคัญเลยอย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยกันด้วยแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้มหาเทพแบงค์ต้องขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนได้เวลาขามุยบ๊ายบาย